สวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เอ่อเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ วิ่งด้วยกัน Run Together Every Step Counts นะครับ ซึ่งทางบริษัทกรุงไทย-แอกซ่า ประกันชีวิตนะครับ ได้จัดเอ่อเป็นผู้เป็นผู้สนับสนับสนุนหลักนะครับเอ่อโดยจัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อโดยที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึง สามหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็เอ่อวันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมนะครับที่เอ่อสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทนะครับในการส่งเสริมความเท่าเทียมนะครับความหลากหลายนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้อ่าคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ โดยตรงกับเอ่อหลักของเรานะครับที่เราอยากจะเอ่อเคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไปนะครับ แต่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับกับหลากหลายนะครับเอ่อท่านนะครับ แล้วก็เอ่อมาจากเอ่อหลายวงการนะครับ มีทั้งส่วนในส่วนของภาครัฐนะครับ ที่วันนี้มาร่วมกับเรานะครับ ภาคเอกชนนะครับ แล้วก็เอ่อมีเอ่อคนหลากหลายนะครับ อายุหลากหลายเพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือไม่พิการนะครับ วันนี้ก็มั่นใจครับว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ร่วมกันทำอย่างสนุกแน่นอนครับ
ค่ะ บริษัทกรุงไทย-แอกซ่า ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ ก็จัดกิจกรรมวิ่งด้วยกัน Run Together ต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะก็มีคนเข้าร่วมกิจกรรมนี้กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะคะ แล้วก็บริษัทค่ะมีความภาคภูมิใจที่โครงการนี้นะคะได้รับความสนใจแล้วก็มีคนเข้าร่วมมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ โดยเป้าหมายนะคะของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยก็สอดคล้องนะคะกับแนวคิดหลักของบริษัทในเรื่องของความเท่าเทียมและความหลากหลาย Inclusion and Diversity นะคะ เพราะว่าที่บริษัทเนี่ยสนับสนุนเรื่องความเอ่อเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ยอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกัน แล้วก็สร้างความเท่าเทียมกันในสังคมนะคะ ซึ่งบริษัทนะคะก็เอ่อพร้อมนะคะที่จะสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นแรงผลักดันค่ะที่จะสร้างความตระหนักรู้นะคะในการขับเคลื่อนสังคมนะคะให้คนพิการและคนไม่พิการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เนื่องจากทุกคนเนี่ยในสังคมเป็นทีมเดียวกัน แล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนทำได้ No you can ค่ะ ความพิเศษนะคะของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้คนพิการในทุกเพศทุกวัยนะคะได้จับคู่วิ่งกับ guide runner นะคะซึ่งจะมีการวิ่งนะคะดูแลซึ่งกันและกันไปตลอดทาง โดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเส้นชัยนะคะไม่ได้เป็นการวิ่งเพื่อที่จะวิ่งในการหวังผลเพื่อชัยชนะ แต่เป็นการวิ่งเพื่อความเท่าเทียมกันในสังคมนะคะอีกทั้งนะคะยังเป็นการเสริมสร้างให้มีสุขภาพที่แข็งแรงก้าวข้ามข้อจำกัดและความแตกต่างของร่างกายค่ะ